อ่ะสวัสดีครับผมรีวิวนะครับ Honda Nova Dash นะครับปี 38 เอกสารครบโอนพรบภาษีขาดเกินนะครับผมนะรถทำการเก็บสภาพใหม่นะครับ ก็ใหม่ทั้งคันนะครับ ก็มีทำเครื่องใหม่นะครับ ชุดสีเบิกใหม่หม้อน้ำมีเนียมเบิกใหม่นะครับ นะให้ดูรอบๆนะครับ รถสตาร์ทติดขับใช้งานได้นะครับเบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ผมลูกไซส์100นะครับคว้านฟิตใหม่ก้านทำใหม่นะครับผมนะ ก็ สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ระบบ 2T แยกถัง ไฟหน้าติดนะครับผม นะส่วนไฟเลี้ยวสวิตช์เสียนะครับ แต่ดังอยู่นะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ นะเครื่องไซส์100นะครับ ไม่เปิดไม่แยงนะครับผมเนื้อเดิมไม่ปอก โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม